แล้วผีที่คนทั่วไปพูดถึงคืออะไร ในมุมมองของพุทธศาสนา ผีที่ปรากฏให้เห็นหรือสัมผัสได้นั้น มักจะเป็นโอปาปติกะ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นเองโดยฉับพลัน โอปาปติกะ มีทั้งเทวดา พรหม เปรต อสุรกาย และสัตว์นรก รวมถึงวิญญาณบางประเภทที่ยังไม่ได้ไปเกิดในภพภูมิที่แท้จริง บางครั้ง ผีที่คนเห็นอาจเป็นเปรต หรืออสุรกายที่มีรูปร่างที่น่ากลัว หรือเป็นภูตผีปีศาจที่เป็นโอปาปติกะจำพวกที่ไม่ดีงาม และบางครั้งก็อาจเป็นเทวดาที่มีฤทธิ์น้อย หรือเป็นรุกขเทวดาที่สิงสถิตอยู่ตามต้นไม้หรือสถานที่ต่างๆ สิ่งสำคัญที่พุทธศาสนาเน้นย้ำคือ ผีหรือวิญญาณนั้นไม่ใช่ตัวตนที่ถาวร แต่เป็นเพียงกระแสแห่งจิตและกรรมที่ยังคงดำเนินไป เมื่อสิ้นสุดกรรมในภพภูมินั้นๆ ก็จะไปเกิดในภพภูมิอื่นต่อไป ตามผลกรรมดีและชั่วของตนเอง